ครับ ก็ผมซื้อนะครับ ตับไก่นะครับ มาให้เจ้ามอมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้เจ้ามอมกินกันนะครับ อ๋อดูเจ้ามอมนะครับ นี่มอมดับ ค่อยๆกินนะ ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ค่อยๆเคี้ยว อืม ค่อยๆเคี้ยว บอกแล้วให้กินช้าๆ อันนี้หนังไก่นะครับ เคี้ยวด้วยมอมเคี้ยวด้วย เคี้ยวเปล่าเนี่ย เคี้ยวนะ อืม